ค่ะเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กนะคะ
Nyt tällä puolella.
ย่อว่าหัน มาตักปลาเด้อจ้า
Saanko mä katsoa, minkä kokoisia tulee?
ปลา ซากัตโตโย
Simppeli.
Pieni koko.
<laughs>
Joo.
Se on pieni koko, ei ole vielä iso koko.
Me saatiin yksi semmonen vähän isompi, mutta ei oo.
ได้แค่นี้พี่น้องเพราะว่า
Ei ole vielä noussut kohta.
ปลามาท่านได้ขึ้นดี คัก
Kohta tulee varmaan sitten isommat kalat.
Niin se on lämmintä.
มาเด้อผู้ใดอยากได้ปลาไข่
Kylmä. Nyt ei välttämättä.
ปลาหมอฟินแลนด์
Vesi on kylmä vielä, niin ei ole, ei ole vielä.
<laughs>
Nehän nousee tosi hyvin sateella. Sitten kun sataa, niin sitten tulee kala.
Onko?
Joo.
นี่ย่ออ่อน
Kalat nousee sateella.
เด็กหน่อยยังหูเลยเห็นบ่
Näyttää kalastaja ja lipota ja mitä ikinä tekee, niin sateella.
Sinä joka vuosi täällä.
No melkein kaverin kanssa.
No, sinä tykkää.
No, on hauska, kun tulee kalaa.
Sa- saiko?
<laughs>
Eikä vielä.
ถ่ายเอารูปผัวกัน
No melkein.
โดนโดนแล้วสิได้
Joo.
มาตักป่าซอย ทีละตัวเราพี่น้องเราไม่ได้กินเลยเราสั่น
ตักแล้วจะได้ไปกินตำแตง
Mihin nää vie auto?
Piilo.
เสียละ <laughs> เราอยากเราอยากได้อันกาแฟเรา เราลืมเอาลงมาหัน ก็ตามไม่แน่ละเด่นโกติน
กินตำแตงนี่ยายสิไปซื้อบักแตงมีบักนาวบ่ เดี๋ยวยายสิไปซื้อ
มีอยู่นะข่อยว่า มี
เดี๋ยวยายแล่นเข้าไปซื้อในตลาดเขาเดียวมาแค่แค่มีบ่
จำบ่ได้ บ่มี
เออเดี๋ยวยายสิไป
Tuolla on paljon hyvää paikka tuolla.
ใส่ให้มันลงนะก่อน
<laughs>
ตอนนี้มีได้ตัวน้อยๆเด็กน้อยก็ยังว่ามีได้ตัวน้อยๆเด็กน้อยได้หลายหลายคน
เซียนเลยน่ะเซียนเซียนทั้งนั้นเลยน่ะ
โอ้มันลงนะ
<laughs>
Onko paljon vielä? ฮะ โอ้กัสซิลิเนน ก็ได้หลายอยู่ตัวละ
เออ ค่ะเราเอาไป
โอ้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 ลงน้ำทาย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 
เราเอาไปเฮ็ดหยังเอ่ย เราเอาไปเฮ็ดหยัง
ขาย
ขายผู้ใดซื้อคนไทยเฮานี่ติ
เออ โอ้บ่เล็กก็สิมีโอ้มึงรู้พุ่นน่ะตัวน้อยๆไหม
อืม
มันบ่ให้เฮา
เอ้า พวกคนฟินแลนด์เขาก็กินคือกันบ่ตัวน้อยๆจังซี่
กิน
อืม
ขาย สองบาทสามบาท
เนาะดีดีแต่ดีแต่มันปล่อยลงน้ำขึ้นตัวน้อยๆ
เออปล่อยลงนะ
ดีกว่ามันสิปล่อยให้มันตายอยู่เทิงบกเออ
เออ อันเป็นไง
หูจะคว่ำอยู่ซั่น
เอออันตาอันตาแม่เนมา
บ่ยอมให้เฮาวะปล่อยลงน้ำ
บัวถ้ามันให้กูก็สิซื้อให้มันอยู่สองบาทมันได้เงินขี่ที่
<laughs>
ปกติบ่ขี่ที่นี่บักนี้
เออ
บักฝากคันท้อง ได้ซื้อน้ำเด็ดมาทุกปีซื้อมันได้เงินซื้อ
เออ
พ่อใหญ่ก็ซื้อพ่อใหญ่เลยโมนะมาโอ้ย ท้อง
<laughs> ม่วนหลาย ตักปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
ยายเจ้าขนมเส้นไม่ดอกยายกินขนมเส้นนะยายจะมากินหรอก
บ่เป็นหยังเอ้ย
หลายพ่ออยู่ในตู้อีเฮียนน่ะน่ะ
นี่บ้าน หลายก็เอามาสั่น
ที่หลังเลยจะไม่ให้กินหรอก ลูกดวงมืออึดกิน
อืม เบิดแห้งแล้ว
จังน้อยยังได้ปลาล้าหน้าไว้หนึ่งแห้งแซ่บ
อีหยังคือปลาละน่ะ
ปลาล้าหน้าปลาตะเพียนบ้านเขาปลาตะเพียนใหญ่ๆนั่นแหมปลาอีหยังอัน
บ่เคยกินเด้ข่อยบ่เคยกิน
ตัวใหญ่ๆไปปิ้งมื้อเช้านี่เด้
ติอืม
เบิดเลยตัวนึงอันค่อยกินน่ะค่อยมากหลายได้ตัวเดียว
โอ้
มีอยู่ตัวเดียว
อาเว่นขึ้นนะคะอาเว่น
มันลงไปหมองน้ำจ้ามันตัก
ไอ้น้อยมันตักจังไดมันคือได้แต่โตใหญ่ๆแท้วะ
นี่ว่ามันตักเก่งมันตักทุกทีเลย
<laughs>
แต่น้ำดวงคนความเด้อ
ดวงเฮ็ดบาปขึ้นวะติ
เออ
วิธีการตักปลาของประเทศฟินแลนด์นะคะ <laughs> มาเบิ่งเอาเด้อจ้า ย่ามปลาขึ้นขึ้นทุกปี ปีละครั้ง อยู่เมืองนอกย่ามปลาขึ้นบ่อึดปลากินเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาหว่านแหเอาเนาะ คันมีสินอันอีเขาเอิ้นอีหยังก็เอ้ย สวิงบ่เออเนาะสวิงเนาะใส่รองเท้าบูทยาวๆลง
เออสวิง ซุมือนี่เขามีแบบนั้นตัว
อันนั้นเอาเลย
แบบจังสี่ตัวซุมือเนี่ย
อีหยังอ่ะ
ที่มันเป็นจัง ซี่
Kokeile vei tuosta.
มันเป็นจังสี่แต่ว่าอันใหญ่สิแบบนี้
โอ้จับยกขึ้นเลยว่าติ
ไถเอาเออจับน้ำนั่นก็
เออ
เอาแอวไถบ่ต้องได้ไปนั่นยากกัน
เออ
ย่างไปเลยน้ำจังสี่แล้วเขาก็ไม่ชุดแบบนั้นเยี่ยมนะ
เออ กันเปียกอ่ะ
เออ ไหนมึงจักมองใหญ่กูจักนั้นมึง
<laughs> เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าเฮ็ดบุเฮ็ดบาปบ่ขึ้นก็บ่ได้ปลาเด้อสู
คนไงป่าบ่ขึ้นมันก็บ่ขึ้นเด้
<laughs>
ก็บ่ก็บ่มันลากขึ้นแล้วบ่น่ะคุณน่ะคุณน่ะ
เออ
มันได้หลายได้บ่น่ะ
เออ
ข้อยก็สิลาก
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อหาตักเอาเด้อปลาหมอไข่ปลาหมอฟินแลนด์ <laughs> เอาเว้นเอาเว้น ไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อจ้า สายพี่เอื้อง ยิ้มแน่เอ้ย เออ โอเค bye bye